ถูกหลายคนเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่
เห็นคุณพ่อว่ามี FC ท่านหนึ่งเขาซื้อตัวละพันเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ซื้อข้างบน
อ๋อซื้อตัวไหนพ่อ
ซื้อ8778นี่แหละ
โอ้คิดว่าถ้าถูกนี้ได้เยอะเลยนะพ่อเนาะ
ใช่ถูกเขาก็ได้70,000แหละถ้าเขาถูกแต่มันมาออกข้างล่าง
อืม ครับ อืมก็คือว่าถ้าถูกนี่ FC ท่านนั้นนี่น่าจะ ได้เยอะเลยเนาะพ่อเนาะเพราะว่าเล่นกับตัวละเป็นพันเลยก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะพ่อเนาะ
ใช่
อืม
สาธุสาธุสาธุสกปรมะทากยานาคายะสถาอุปาเตวตายสังคปติโย วัฏฐาอุปาเตวตายสาพัทยังวัฏรมะนาคายโยสังคเตยสีนาคีปรยนมะเสวตายโยตัมมัฏฐังปัทริยาวโตโรคยนังวัฏเทโรกายโยสีสสกายนาคสังคตรยนังวานอนพระโรเตโยภควาโตภควาโตโยสังมัทเวโตโรภควายโยนังเตโยเหตุปัจจยังภควาติ สัพพิติวัตตาโรกายสังปาเตวติ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
พ่อนอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
นะครับผม
สวัสดีครับ
ะ
วันนี้ก็เดินทางมาแสดงความดีใจแล้วก็ตามแนวทางของคุณพ่อด้วยเนาะ
ครับ
นะครับก็คือว่างวดก่อนเห็นคุณพ่อว่า87นี้ FC ก็ถูกกันเยอะเลยใช่ไหมพ่อ
ก็มีถูกอยู่หลายคนอยู่
ถูกหลายคนเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่
เห็นคุณพ่อว่ามี FC ท่านหนึ่งเขาซื้อตัวละพันเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ซื้อข้างบน
อ๋อซื้อตัวไหนพ่อ
ซื้อ8778นี่แหละ
โอ้คิดว่าถ้าถูกนี้ได้เยอะเลยนะพ่อเนาะ
ใช่ถูกเขาก็ได้70,000แหละถ้าเขาถูกแต่มันมาออกข้างล่าง
อืม ครับ อืมก็คือว่าถ้าถูกนี่ FC ท่านนั้นนี่น่าจะ ได้เยอะเลยเนาะพ่อเนาะเพราะว่าเล่นกับตัวละเป็นพันเลยก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะพ่อเนาะ
ใช่
อืม แต่ว่าก็พอได้พอสมควรอยู่สำหรับคุณพ่อท่านนั้นเนาะ
ใช่
นะครับแสดงว่าเขาถูกกับคุณพ่อบ่อยใช่ไหมครับถึงแบบเล่นเยอะประมาณนี้ครับพ่อ
เขาก็ติดตามอ่ะ เขาติดตามมาตลอด แต่เพิ่ง จริงๆเขาดูมาเรื่อยๆเพิ่งตอนนั้นจริงๆเขาเลยเขากล้าเล่นยังไงล่ะ
อืม
เหมือนกับว่าเขามั่นใจแล้วแหละเขาถึงเล่น
ครับ
นั่นแหละ ตอนแรกเขาก็ยังไม่เล่นหรอกเขาก็ดูดูดูผ่านดูผ่าน
ครับครับ
แต่ทีนี้มันถึงเวลาเขาเราหรือเปล่าอย่างนี้
ครับ
เขาถึงกล้าเล่น
ครับ แล้วก็เลข87นี่รู้สึกว่าจะเป็นเลขที่คุณพ่อให้มาตั้งแต่ต่องวดแล้วนะพ่อเนาะ
ใช่เลขนิมิตคืนทับงวดนั่นแหละ
อืม87ให้แต่ต่องวดเลย
ใช่คืนทับงวดหลังนิมิต
ครับ ก็คือว่าถ้าท่านผู้ชมไปตัดไปซอยนี่ก็จะได้ตรงๆเลยนะพ่อเนาะ
ใช่ก็ได้ตรง
อืมครับ สังเกตถ้ามันไม่เข้าในเลขธูปหรือว่าเลขขันน้ำมนต์เนี่ยมันจะมาในเลขนิมิตที่ปล่อยคืนต่องวดแน่นอนนะพ่อเนาะ
ๆใช่
อืมครับ
จะโยงกันไปโยงกันมาอย่างนี้แหละ
ครับครับก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านไหนมีโชคมีลาภหรือว่าถูกกับคุณพ่อใครอยากจะให้ค่าน้ำให้ค่าผลไม้ถวายองค์ปู่ท่านก็ติดต่อหาคุณพ่อได้เลยเนาะ คุณพ่อก็คอยเอาผลไม้เอาบายศรีมาถวายให้ปู่ตลอด นะครับมาทุกครั้งคุณพ่อก็เอาน้ำถวายให้ปู่ตลอดเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่เข้ามาก็ต้องถวายให้ปู่ให้ย่าให้กุมารเนี่ย
ครับผม เผื่อ FC ท่านไหนอยากจะร่วมถวายน้ำก็ได้นะพ่อเนาะ
ใช่
เผื่อจะได้มีบุญร่วมกันจะได้ถูกเงินแสนเงินหมื่นกับคนอื่นก็บ้างนะพ่อเนาะ
ใช่ใช่
อืม
ร่วมสร้างจะได้บุญได้กุศล
ครับ แต่ส่วนน้อยก็อาจจะไม่ถูก แต่ส่วนมากก็อาจจะมีคนถูกบ้างเป็นบางท่านนะพ่อเนาะ
ใช่ใช่
อืม แต่ส่วนใหญ่เห็นแต่ซื้อ3ตัวเลยใช่ไหมพ่อไม่ค่อยตัดเนาะ
ใช่ เห็นจะซื้อสามตัวกันแต่ไม่ตัด
อา
ทีนี้เขาดูมาเยอะดูมาบ่อยบ่อยบ่อยแล้ว ถ้าไม่ตัดคงจะไม่ได้อย่างนี้แหละเขาเลยต้องตัด
อื ม ครับ
พอเขาตัดเล่นเขาก็ถูกจริงๆแล้วก็ว่าเออ ก็จะเป็นจริงของเขาแหละ
ครับ
ถึงโชคเขามาแล้วแหละเขาถึงได้แล้ว
ครับ ก็คือต้องเน้นย้ำไปที่เลขขันน้ำมนต์เลขธูปแล้วก็เลขนิมิตต่องวดนี่ต้องคือต้องตามนะพ่อเนาะเลขตัวนี้
ใช่
อืม
แล้วนิมิตทับงวดครั้งนี้ต้องง่ายด้วย
ครับ
แล้วคงจะได้ด้วยนะในความรู้สึก ในรู้สึกที่เรียนในนิมิตนั่นนะ
ครับ
เหมือนมันแปลกเหมือนเขาเรียกว่าเขาจัดฉากจัดเอาไว้ให้เลยเป็นแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยโดยที่เราไม่สามารถที่จะรู้ล่วงหน้านะ
ครับ
นั่นแหละมันเป็นนิมิตคืนทับงวด
อ๋อ
นิมิตก็ง่าย
ง่ายคือตีง่ายอย่างงี้ใช่ไหมพ่อ
ตีง่ายมากเลยนิมิต
อืมครับ
ถ้าเป็นถ้ามองดูแล้วถ้าว่าถึงเวลาแล้วก็คงจะเข้าสามตัวเลยนะครั้งนี้นะนิมิตแบบนี้นะ
อืม ครับ
เพราะเหมือนเขาตั้งจัดตั้งเอาไว้ให้เราแล้วแค่เราไปนิมิตแบบนี้เราก็ไม่ได้ว่าตั้งใจนิมิตแบบนี้มันเป็นเองเนาะนิมิตเนาะ
เหมือน เหมือนปู่ท่านตรงใจให้เห็นเป็นตัวนี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ให้เป็นแบบนี้ให้เห็นแบบนี้
ท่านปูทางให้แล้ว
ใช่
อืมครับครับ
นิมิตคืนทับงวดง่าย
เป็นยังไงพ่อในนิมิตฝันคุณพ่อเป็นไงครับ
นิมิตคืนทับงวด <coughs> นิมิตว่า จะไปหารำ
ครับ
รำที่
ลำแกบ
รำแบบนั้นแหละรำ
ครับ
เราก็ไปถามเขามีรำบ้างไหมเขาบอกโอ้นี่หาไว้รอแล้วนะเนี่ยอ้าวทำไมเขาหาไว้รอเราแบบนี้นะเขาบอกเขาหาไว้รอแล้วนี่
ครับ
เราเลยถามว่า มีสักเท่าไหร่นี่หาเขาบอกว่าเขาหาไว้รอแล้วนี่ เขาใส่ปี๊บไปให้29ปี๊บ
29ปี๊บ
ใช่ดูอ่ะ 29ปี๊บ
ครับ
แล้วเขาบอกอีกว่าเนี่ยหาเอาไว้รอให้เลยเนี่ย29ปี๊บเป็นที่เป็นปี๊บอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เขาก็ตั้งไว้ให้เนี่ย29ปี๊บเขาก็พูดย้ำอยู่แค่เนี้ย
อืม ครับ
ย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกจนเราตื่นขึ้นมาเขานี่นิมิตนะนี่วะนิมิตง่ายๆเลยอ่ะ
อ๋อ ครับแล้วคนที่พ่อไปถามเป็นใครพ่อเคยเห็นหน้าไหมพ่อ
ไอ้ที่ว่าเคยเห็นหน้าไม่เคยเห็น เคยเห็น
เป็นคนที่ว่ารู้จักในชีวิตจริงใช่ไหมพ่อ
ใช่เคยเห็นใช่
อ๋อตอนนี้ท่านยังอยู่หรือว่าเสียชีวิตไปแล้ว
อยู่
ยังอยู่อ๋อ
ใช่ ทีนี้เลยก็เลยพอเวลาเรามาตีปริศนาเนี่ยโอ้ถ้าอย่างนี้มันคงไม่ไปไหนหรอกเราว่าอย่างนี้
ครับ
เราก็ตีตรงๆอย่างนี้แหละ29ก็คือ29เนาะ
ครับ
ไอ้ปี๊บนี่ก็ต้องเป็น8แน่นอนแหละไอ้ปอปลาเนี่ยเราก็ว่าอย่างนี้ถ้ามันมา3ตัวมันก็จะเป็น829อะไรเนี่ยเราตีง่ายๆอย่างนี้แหละ
อื ม ครับ 829
ใช่
อ๋อ
พอปี๊บ28ปี๊บทำไมไม่เป็น28อย่างอื่น28ถุง28กระสอบอะไรก็ว่าไปเนาะ
ครับ
นี่นะ28ปี๊บ เป็น
ปิ๊บก็8เนาะพ่อเนาะ
ใช่น่าแหละมันเป็นปริศนาไว้ตัวหนึ่งคือไอ้ตัวปี๊บนี่แหละ
ครับก็ตีง่าย
อันนั้นก็คือตรงๆเลยเพราะมันเป็น29
ครับ
อ่านแหละ
ก็ง่ายนะพ่อเนาะ
ก็ใช่ง่ายๆเลยนิมิตเนี่ยถึงว่าเนี่ยถ้าถึงเวลาแล้วเนี่ยถ้ามันเข้าคงจะเข้า3ตัวเลยเนี่ยยังว่าอยู่เนี่ยเพราะมันเป็นคืนทับงวดเนาะ
ครับ ครับ
เพราะมันไม่ยากเลยนิมิตแบบนี้ง่ายมาก
เหมือนแบบปู่จงใจจะบอกเป็นตัวอยู่แล้ว
ใช่จะบอกเป็นตัวแต่แค่เป็นปริศนาไว้ตัวเดียวคือไอ้ตัวปี๊บนี่แหละต
คัรับ
วเดียวอันนั้นก็ต้องให้แบบบอกตรงๆเลย29ปี๊บนะ
รู้สึกว่าเวลาปู่มาบอกแบบนี้กลับมาเขียนให้แบบนี้น่าจะแม่นกว่านะพ่อเนาะ
ใช่ ทีนี้
แล้วแต่ท่านจะมาให้เห็นเนรมิตให้เห็น
ใช่มาให้เห็นแบบนี้
ครับก็คือว่าท่านมาให้เห็นในความฝันของมนุษย์ปกติทั่วไป
อ่า ใช่ใช่
ไม่ได้มาให้เห็นเป็นรูปร่างเทพหรือว่าเป็นพญานาคหรือว่าเป็นอะไรนะพ่อเนาะ
แต่ใช่แต่นานๆจะให้เห็นทีเป็นพญานาค
ครับ
อันนั้นก็เห็นเลยเห็นเป็นพญานาคเลยใช่แต่ในนิมิตใช่
แต่ว่าในฝันแต่ในฝันนะพ่อเนาะ อืม แต่นี่ก็ถือว่าเราเป็นแบบนิมิตฝันของคนปกติทั่วไป
ใช่ แต่ก็โยงมาแล้วทำไมต้องมาโยงให้ฝันคืนทับงวดนี่แหละ
ครับ
พอสังเกตดูถ้าคืนทับงวดแล้วไม่ค่อยพลาดอ่ะ
แต่ว่าก็อย่าลืมตัดด้วยนะพ่อเนาะ
ใช่โอกาสเข้าเนี่ยเยอะ829เนี่ย
ครับ
แล้วอีกโยงไปอีกอันนึง ถ้านิมิตเห็นแบบนี้ ถ้านิมิตเห็น แบบนี้เมื่อไรมันจะออกเลขได้แค่สองตัวเนี่ยเลยจะเป็นถ้าเป็นเลขล่างเนี่ยมันจะเป็นได้สองตัว งวดที่แล้วออก87เนาะแต่งวดนี้มันจะออกข้างล่าง
ครับ
ถ้ากลับมาได้มันจะออกเป็น78
อืม
78กับอีกตัวหนึ่งก็คือ85มันออกได้แค่สองเลขนี้อันนี้เลขล่างนะบอก ลักษณะอันนี้คือล่างเลยบอกล่างอย่างเดียว
ครับ
87แล้วก็85ใช่ไหมคะ
ใช่สองตัวนี้คือล่างเลยไม่ได้เกี่ยวกับบนเลย
ครับทำไมถึงคุณพ่อคิดว่าจะเป็นกลับมาเป็นตัวเดิมมาออกนี่ล่ะพ่อ
เพราะว่านิมิตถ้านิมิตแบบนี้เมื่อไรออกทุกครั้งถ้าได้นิมิตแบบนี้นะ
อ๋อครับ
ไม่เคยพลาดแม้แต่ครั้งเดียวแล้วออกล่างด้วยก็เคยจำมาจนเท่าทุกวันนี้ถ้าได้นิมิตแบบนี้
ครับ
ออกได้แค่สองตัวนี้
อ๋อ ล่างอย่างเดียวใช่ไหมพ่อ
ล่างอย่างเดียว
อ๋อ
นั่นแหละก็เลยว่ามันมีโอกาสเลยแหละ
ครับ
ข้างล่างเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับข้าง
ครับ
ค่ะ
บนเลยเลขนี้สองตัวนี้ไม่ออกตัวไหนก็ตัวหนึ่งอย่างนี้นะ
คุณ ครับคุณพ่อนิมิตฝันอย่างงี้เลขมันจะมาออกอยู่ล่าง
ใช่ ใช่แล้วก็ออกได้แค่สองตัวนี้ด้วย
ตัวเดิม
ใช่ออกได้แค่สองตัวถ้าไม่ออกตัวนี้ก็ออกตัวนี้ถ้าไม่ออกตัวนี้ก็ออกตัวนี้
อืม
ค่ะ
แล้วทุกครั้งด้วยที่เคยฝันมานะ
ครับ
ส่วนสามตัวนี้ตีเอาตรงๆเลยเนาะ
ถ้านิมิตนะ ใช่สามตัวนี้คือข้างบนไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับข้างล่างเลยเนี่ยสามเนี่ย
829ใช่ไหมคะ
ใช่ 829เนี่ย
อืม
ฮะ
826ไปด้วยก็ดีเนาะค่ะเนาะ
ใช่อันนั้นคือกันเอาไว้แต่ตัวเดียวคือตัวเดียวนี่แหละ
ครับ
ตรงๆข้างบนเนี่ย
แต่ว่าคนที่บอกว่าเตรียมลำไว้ให้แล้วไม่ได้บอกว่าจะถูก2ตัวหรือ3ตัวแต่อย่างใดนะพ่อเนาะ
ไม่ได้บอกแต่ทำไมเขาต้องเจาะจงเอาไว้ให้เรา29ปี๊บนี่แหละมันมาแปลกตรงนี้แหละ
ครับ
ทำไมไม่เป็น30หรือ50ปี๊บอะไรก็ว่าไป
ครับ
เขาบอกก็เตรียมไว้รอแล้ว25ปี๊บ
29ปี๊บ
ก็29ปี๊บมากันดู
ครับ
เราก็เลยว่าโอ้ เหมือนบอกสองตัวเป็นตัวเลขแต่อีกตัวหนึ่งเป็นปริศนาเนี่ยตัวปี๊บนี่แหละแค่นั้นแหละ
อืม ครับ ถ้างั้นเลข
คือจะบอกหมดทั้งสามตัวก็เหมือนว่าจะนั่นเกินไปให้เราตีเอาสักหนึ่งตัวอย่างเงี้ยที่ท่านให้มาให้เรารู้
ครับ งั้น29 26นี่ต้องกันไว้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะพ่อเนาะ
แต่โอกาสจะมาข้างบนยังไงก็ไม่ลงล่างหรอก
2 อืมครับแต่ว่าให้ตัดด้วยนะพ่อเนาะ
ใช่ให้ตัดเอาแค่นั้นแหละว่ามันจะมาตรงๆเป็น829หรือว่ามันจะมาเป็นแบบ928อันนี้ก็
อืม
มันก็เนี่ยมันยังมาลังเลไอ้ตรงเลข8เนี่ยเราจะใส่ข้างหน้าหรือข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจะใส่เป็น28หรือ29อย่างงี้นะพ่อเนาะ
อย่างนั้นแหละใช่ใช่ใช่แค่นั้นแหละ
ครับ
นี่แหละไอ้ปี๊บเนี่ยไอ้ตัวปี๊บนี่แหละ
ถ้างั้นให้ FC เอาทั้ง28แล้วก็29
ใช่ใช่
อืม
ข้างบนอันนี้ข้างบนเลย
ครับ
แล้วยังการันตีไว้อีกอ่ะถ้างวดนี้ไม่มี8คงจะไม่ต้องได้เล่นหวยไม่ต้องเล่นหวยนะ <laughs> คิดขนาดนี้นะ
อืมครับผม
ยังไงก็มีหนึ่งตัว8
เพราะว่ามันเกี่ยวกับปี๊บใช่ไหมพ่อ
ใช่ ยังไงมันก็เกี่ยวถ้าเป็นปริศนาแบบนี้ไอ้เลข8นี่นะ
อืม ครับ
ไอ้ปี๊บเนี่ย
ในกรณีเหมือนที่พ่อฝันเห็นเลข3ลอยมาแบบนั้นเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่
ก็คือชอบ3มากๆมั่นใจว่ายังไงก็มี3งวดนี้
ใช่ ยังไงก็มี
ก็เลยมี3ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะพ่องวดนั้นเนาะ
ใช่ ใช่งวดนี้ก็บอกว่า8เนี่ย ถ้ามาก็มาทั้งบนทั้งล่างอีกนี่แหละแปดตัวนี้นะ
อืม ครับ แต่ว่า8จะอยู่หลักไหนให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาเองนะพ่อเนาะ
ใช่ใช่
อืม
เพราะนิมิตง่ายมากนิมิตแบบไม่ต้องตียาก
ครับ ใครจะเอาไปวิ่งไปออกกำลังกายไปอะไรก็ได้เลยนะพ่อเนาะ
ใช่ใช่ ใช่แปดตัวนี้
อืม แต่มี FC หลายท่านอยู่ไม่ใช่เหรอพ่อที่ว่าเขาแบบเล่นเลขวิ่งตัวละหลายบาทงี้เนาะ
ใช่ใช่ หลายเลยเยอะเลย
อืม
เลขวิ่งเนี่ยงวดนี้แหละ คือจะเน้นให้เลยตัวเดียวตัวนี้แหละ
อืม
วิ่งไป แปด
เขาเล่นตัวเท่าไหร่พ่อที่เขาโทรมาถามพ่อ
โอ้เยอะ เยอะเลย
ตัวเป็นหมื่นได้ไหมพ่อ
มันจะมากกว่านั้นอีก
อืม ไม่ธรรมดาเลยนะพ่อเนาะ
ใช่ เยอะ
ครับ ก็คือก็มีแบบเจ้าที่ว่าใจใหญ่ๆอยู่หลายท่านเลยที่ว่าก็คอยตามแนวทางคุณพ่ออยู่เนาะ
ใช่ใช่
อืม
รอแต่เข้ามาเมื่อไรก็เมื่อนั้นแหละ
ครับ
เขาจะตามอยู่ตลอด
ครับผม
แล้วก็เล่นเยอะมาก เยอะจนเราตกใจนะเขาเล่นนะ
ครับ ก็คือเป็นขาใหญ่ตัวจริงเลยนะพ่อเนาะ
ใช่
อืม คนที่ตามแนวทางคุณพ่องวดก่อนนี้ก็มีไม่ใช่น้อยนะพ่อเนาะ อันนี้แอดมินก็เชื่อนะครับผมว่าต้องมีคนเนี่ยถูกกับคุณพ่อเนี่ยไม่มากก็น้อยเลยนะพ่อเนาะ
ใช่ ใช่ ก็ต้องมีถูกแหละถ้าตัดนะ
อืม
<laughs> ถ้าไม่ตัดก็คงไม่ถูก
เออครับ
ถ้าใครติดตามมาตลอดคือต้องตัดเอาไว้แล้วก็จะได้
ครับ อันนี้ก็อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนเลยนะพ่อเนาะ <chuckles> อืมครับยังไงอันนี้เป็นแนวทางชุดต่องวด
ใช่ใช่ ใช่แนวทาง
ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเองนะพ่อเนาะ
พอเรานิมิตแบบนี้เราก็บอกแบบนี้ใช่ว่ามันเป็นนิมิตคืนทับงวดมันดีที่สุดคือคืนทับงวดนี่แหละนิมิต
ครับ ครับ
ถ้าคืนอื่นมันก็ไม่เท่าไร
ครับสังเกตก็คือปู่จะให้คืนทับงวดพอรอบต่อไปก็คือนิมิตฝันไปทั่วไม่ได้ฝันเกี่ยวกับตัวเลข
ใช่ ใช่
แต่จะเป็นฝันย้ำว่าเลขตัวนี้อาจจะถูกแล้วอย่างนี้นะพ่อเนาะ
อ่าอย่าง อย่างนั้นใช่ใช่แค่นั้นใช่
อืมครับ
แต่คืนทับงวดนี่คือแน่นอน
ครับ
โอกาสเข้านะมันเยอะ
อืม
เยอะเลยแหละบอกว่าเยอะ
ครับ แต่ว่าให้ท่านผู้ชมมาพิจารณาเอานะพ่อเนาะ
ใช่ใช่
ครับแล้วก็ขันน้ำมนต์คุณพ่อทำได้97
ใช่
ออก98 <chuckles> เคลื่อนไปแต้มหนึ่งนะพ่อเนาะ
98 แต้มหนึ่ง
ครับก็คือเหมือนจะเป็นงวดแรกที่ทำ
ใช่
แต่ว่างวดก่อนก็จุดเลขธูปด้วยนะพ่อเนาะ
ใช่เลขถูก
แต่ว่ามาเข้าเลขนิมิตสังเกตถ้ามันไม่เข้าเลขนิมิตมันจะมาเข้าเลขธูปนะพ่อเนาะ
ใช่ถ้าสามอย่างนี่โอกาสมันเข้าแน่นอนแหละหนึ่งหางหนึ่งอย่างแต่ไม่รู้มันจะเข้าอะไรถ้ามันตรงกันมันก็จะได้ง่ายเนาะ
ครับ ครับ
แต่พอมาสามอย่างมันก็ไปสามอย่าง
ครับ
แต่มันก็ยังเน้นเก้าเอาไว้ให้อยู่ นั่นแหละวันที่แล้วที่มันออก98เนาะ
ครับ
นั่นแหละ
เหมือนกับปู่ท่านให้เลขนิมิตมาแล้วก็คือไม่ได้ให้เลขธูปหรือว่าเลขขันน้ำมนต์อีกนะพ่อเนาะ
ใช่
ก็เลยให้มา87ขาหนึ่งนะครับ
ใช่
ส่วน97ก็หวิดไปแต้มหนึ่งเกือบได้สอง
ถ้าตีตามตรงๆอะถูกหมดทั้งบนทั้งล่างนะนิมิตขึ้นทับงวดแทนที่ว่าไอ้ออกไอ้87กับไอ้89นะ
ครับ
เพราะว่ามีดเนาะใบมีดนะมีดนะมันเป็นมีดโกนใช่ไหมโกนมันก็เก้าเนาะที่มาปาดในนิ้วโป้เนี่ย
ครับ อ๋อ
คนชื่อเลขเจ็ดคนเอามาปาด มันก็มี78ถ้าตีเป็นไอ้มีดโกนมันก็เป็นเก้ามันก็เป็น98ได้
ครับ ครับ
แต่เราไม่เน้นตรงนั้นเราเน้นแค่เจ็ดกับแปด
ครับ
เพราะคนเอามากรีดมันเป็นเลขเจ็ดนิ้วโป้เราก็แปดแล้วก็เลือดไหลเต็มพื้นนี่เลยจริงๆเนี่ยมันก็ลงมาข้างล่างจริงๆนั่นแหละ
อืม ครับ อืมครับ แต่ว่าปู่ท่านให้ค่อนข้างที่จะยากเนาะงวดก่อนแต่ว่างวดนี้นี่ง่ายเลยนะพ่อเนาะ
ใช่ ใช่งวดนี้ง่ายเลยทั้งว่ามันเป็นตัวเลข
829ไปเลยตัวนี้ตีง่ายๆให้ท่านผู้ชมมาไปหยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยนะพ่อเนาะตอนนี้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่
หรือว่า นิมิตคุณพ่อต่องวดนี่ใครอยากจะไปเสี่ยงต่างประเทศก่อนก็ได้อีกเหมือนกัน
ใช่โอกาสครั้งก่อนก็เข้าสามตัวเลยเนาะ
ส่วนใหญ่เขาเอาไปซื้อต่างประเทศก่อนก็ถูกยิงนะพ่อเนาะ
<laughs> ถูก มีคนถูกอยู่
อืม ครับบางทีก็3ตัวบางทีก็2ตัวนะพ่อเนาะ
ใช่
อันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเลยก็คือหลักๆแอดมินเนี่ยตั้งใจอยากจะขอเป็นรัฐบาลไทย
ใช่ ก็อยากให้รัฐบาลไทยเนี่ยเข้าสามตัวตรงๆสักครั้ง
ครับ
ให้ FC เขาถูกไม่ต้องถูกเยอะแล้วถูกสักแค่สองสามคนนี่ก็โอ้ไม่รู้จะ สร้างอะไรก็ได้หมดเลย
ครับผม
FC สามคนนี้ เล่นจริงๆ
ครับ
เล่นยันจนน่ากลัว
ครับก็คือว่าเป็น FC ตัวจริงนะพ่อเนาะ
ใช่ FC ตัวจริงเลย
ขาประจำ ยังไงก็ขอให้ถูกนะเนาะพ่องวดนี้เผื่อจะได้ถวายของให้องค์ปู่ท่านบ้าง
ใช่
นะครับเพราะตั้งแต่ออกพรรษามาก็คือได้บายศรีได้ผลไม้แล้วก็ได้น้ำ
ใช่ ใช่
แต่ว่าก็ยัง ต้องถวายปู่ท่านเรื่อยๆอยู่
ก็ใช่
สำหรับผลไม้แล้วก็น้ำก็คือทุกครั้งที่มาถ่ายก็คือต้องถวายให้ท่านตลอด
ต้องถวายตลอดเข้ามาทุกครั้งก็ต้องซื้อเข้ามาอย่างนี้แหละ
อืม ครับ
มาวันไหนก็ซื้อเข้ามาทุกครั้ง
ครับ ถ้างั้นเอาไว้เดี๋ยวโค้งสุดท้ายเรามาย้ำแนวทางกันใหม่นะพ่อเนาะ
ครับครับ
ยังไงก็ขอขอบคุณพ่อหนองมากๆนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับสวัสดี
ขอบคุณค่
ครับ
ครับ
ะ
นะครับยังไงก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับอันนี้เป็นเลขความฝันชุดต่องวดของคุณพ่อนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์ของคุณพ่อเนาะเผื่อท่านผู้ชมอยากจะร่วมถวายผลไม้ให้กับปู่ท่านนะครับยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ